สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นอะไร มีใครรู้บ้าง ถ้าคนที่ดูไม่เป็น ก็คงคิดว่าเป็นกระเทียมป่าค่ะเพื่อนๆ หนาตึ๊บเลยค่ะ ขึ้นแน่นหนามากเลยค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่กระเทียมป่านะคะ แต่แฝดกระเทียมป่าค่ะ ขึ้นหนาไม่เบาไม่แพ้กระเทียมป่าเลยค่ะเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่าจะแข่งกันขึ้นนะคะ กลัวกระเทียมป่าจะเสียเปรียบเนาะ <laughs> มันก็เลยขึ้นแข่งกัน มันหลอกให้คนที่ดูกระเทียมป่าไม่เป็น เก็บมันนะคะ ขึ้นยาวแล้วด้วย ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่าเนี่ยมันไม่ใช่กระเทียมป่า เขาถึงได้เรียกว่าฝาแฝดนะคะ ขึ้นยาว เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่มันหนาๆนะคะเพื่อนๆ หนาตึบเลยค่ะ โอ้ แต่ดีอยู่อย่างนะคะคือที่นี่ไม่มีกระเทียมป่ามาปน ถ้ามันเกิดปนกันนะคะเพื่อนๆ เก็บไม่ได้เลยค่ะ ห้ามเก็บ <laughs> ถ้าขึ้นปนกันแล้วก็ดูยากค่ะ เก็บโดนมันเนี่ยแฝดเนี่ยคือมันร้ายแรงมากค่ะเพื่อนๆ โหถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยค่ะ คือต้นนี้มันเป็นพิษค่ะ แต่ดอกมันหอมมากเลยค่ะ ดอกมันขายได้ราคาดีด้วยนะคะ เขาจะเอาดอกไปตั้งไว้ที่ห้องรับแขก ดอกมันสวยแล้วก็หอมมาก ชื่อภาษาที่นี่นะคะเขาเรียกว่า ลิเลียคองบอล เก็บไปวางขายที่ตลาดมีคนซื้อค่ะ ต้นยาวแล้ว แต่ดอกมันยังไม่ออกให้ดอกมัน ใบมันแก่ๆก่อน โอ้โหขึ้นยาวแล้วค่ะเพื่อนๆหนาตึ๊บเลยค่ะป่าของมันเลยค่ะเนี่ย ยายเพ็ญก็ไม่เคยเห็นที่อื่นหรอกค่ะก็ มีที่นี่แหละที่มันมีชื่อลิเลียของวอลค่ะ นี่แหละค่ะหน้าตามันเป็นอย่างนี้กระเทียมป่า ไม่อยากจะเหยียบมันหรอก ถ่ายให้เพื่อนๆชมเฉยๆค่ะ ดูสิคะเอ้ยเหมือนต้นกล้าเลยเนาะ เหมือนกล้าในนาเลยกำลังโผล่ เต็มเลย ถึงโน่นเลยค่ะเพื่อนๆกว้างมากเลย มันเยอะ เวลาดอกมันขึ้นพร้อมกันนะเพื่อนๆเนี่ยหอม กลิ่นมันจะแรงมาก กลิ่นแรงแต่ไม่ฉุนนะคะหอมแบบ หอมนุ่มนวลค่ะ ดอกอันนี้คนมักจะไม่แพ้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะส่วนมากคนเขาจะไม่แพ้กัน แต่ดอกอื่นอะแพ้ โอ้เต็มพื้นดินเลยนะ ขนาดถอยหลังมานะเนี่ย เยอะมากเลยขนาดถอยหลังมายังไม่หมดอีก โอ้นะ ไปเหยียบเขาอีก นี่ขึ้นเต็มเลย ฝั่งนี้ก็มีเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดู เต็มเลยค่ะ ไม่เคยเห็นป่าลิเลียของว้าวเยอะขนาดนี้ ตรงนี้แหละค่ะเป็นที่แรก อันนี้ก็เป็นดอกไม้ป่าค่ะ เกิดของมันเองไม่ใช่ผักป่า ผักป่าคือกระเทียมค่ะแต่อันนี้เป็นดอกไม้ป่า แฝดกระเทียมป่าที่เขาเรียกนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆโชคดีโชคดีทุกคนค่ะโชคดีสุขภาพแข็งแรงรวยเงินรวยทองนะคะ เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ